วันนี้นะครับแม่หมูคิทเช่นจะพาออกนอกครัวแม่หมูกันเหมือนเดิม พาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศ Marketplace นะครับ สาขาถนนเทพรักษ์
ใกล้บ้านเราเนาะ
ใกล้วัชรพล
สะดวกสบาย
ใกล้พหลโยธิน
พูดไปแล้วบ้านเราอะ สะดวกสบายใกล้
เพิ่ง
โน่นนี่นั่นนะพ่อเนาะ
เปิดได้ไม่นาน
ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนไม่ว่าจะเป็นตลาด แหล่งช็อปแหล่งเที่ยว เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ใช่ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูบรรยากาศนะ แล้วก็
วันนี้ไม่ทำกับข้าว วันนี้จะมาช็อปอย่างเดียวช็
ดู
อปของกินนะ
ฟู้ดคอร์ทดูศูนย์อาหารเขาเนาะ
อือฮึ ลองดู
อะไรอีกแล้ว
ป๊าป๊าชอบเลยมาทีไรชอบเลย ระวังกลวย หนูบอกว่ามันมีที่จอดเยอะมาก เนี่ย
ชอบเลิมชอบเลิม ผู้เฒ่าแล้ว
เลนนี้มัน
มีท็อปมีท็อป ดูเซมีไหม
ไม่มีว่า ไม่มี โอเคเดี๋ยวไปหาที่ใหม่
เดี๋ยวไปวนหาใหม่นะแม่หมูเนาะ
วนใหม่จ้า
ไม่เป็นไร
แอปเปิลสาขานี้สดมากเลยนะพ่อ นี่ไงตรงนี้ได้ไหมอ๋อไม่ได้ตรงนี้รถคันเล็ก
รถจอด
โอเคเราหาที่จอดก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร เจอแล้วได้แล้วได้แล้วนี่จอดริมเลยวันนี้
โอเคเดินเอาหน่อย
แม่หมูพาเดินครับวันนี้แม่หมูพาเดิน
เยี่ยมโอเคจ้ะ
ที่นี่มีร้านรวงเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ
สำหรับโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนฟู้ดคอร์ทซึ่งเรียกว่าเทพรักษ์
Marketplace
มาร์เก็ตนั่นเอง มีศูนย์อาหารนะครับ มีหลากหลายร้านรวงให้ได้รับประทานกัน
ศูนย์อาหารของที่นี่เรียกว่า โอ้โถงเลยครับนี่ มีที่นั่งบริการลูกค้าเยอะเลย นี่เป็นร้านโนบิชามารุ วัฟเฟิล ขาหมูเฮียเต๋อ ร้านมันอีทมีสุดยอดมันเผาญี่ปุ่น ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะได้เลยค่ะ
มันเผาญี่ปุ่น ขายโลเท่าไหร่290 ขอบคุณครับ เสือเปินไฟเทปันยากิ ร้านนี้มีรับสมัครพนักงานอยู่ด้วย เรทเงินเดือน 12,000 ถึง 14,000 ใครว่างงานอยู่ติดต่อไปได้เลยเบอร์นี้
เป็นพวกไฟใช่ไหมคะ 89 มาที่ร้านถึงหรอคะ สวัสดีค่ะดูเมนูก่อนได้นะ
ร้านนี้ขายขนมหวาน ขนมหวานตำรับจีน มีรับออกงานนอกสถานที่ด้วย เฮงปังป้าใช่ไหม อ๋อ อะไรนะปัว ปัว เฮงปังปัว นอกจากน้ำแข็งใสแล้วก็มีไอติมด้วย มีหลากหลายเมนู ขอบคุณครับ หมูทอดตัวท็อป ผัดไทยรสชา อันนี้เป็นหน้าตาเมนู 60 70 90 แพงสุด 159 บาท ผัดไทยกุ้งบรันดีไทย ผัดไทยกุ้งชีสฮาวาย โอ้แพงสุดตัวนี้ ผัดไทยรวมญาติ อันนี้เมนูอะไรหนุ่ม
อันนี้ผัดไทยรสจานครับ
ฮะ
อันนี้ผัดไทยเส้นจันทร์ครับ
ผัดไทยเส้นจันทร์ธรรมดา
ไม่ครับ
อันนี้กี่บาท
60 บาทครับ
60 บาท
ได้ครับ
ราคาถูกสุด
ถูกสุดครับ
ถูกสุดคือ 50 บาทเนาะ แพงสุดก็เมื่อกี้ที่ว่า 300 320
ได้ครับ ได้ครับ มีทุกอย่างเลยครับ
ผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนร้านผัดไทย รสชา อยู่ Market Place ใช่ไหม เขาเรียก Market Place นะ
ไหนนะครับ
ที่นี่เรียก Market Place ขอบคุณครับ โทริมารุ ข้าวไก่คาราอาเกะ อันนี้เป็นร้านธีรชัยไก่ย่างบางตาลเจ้าดัง น่องสะโพก80 บาท เนื้อหน้าอก70ครึ่งตัว120 บาท ขอถ่ายหน่อยนะคะ อ๋อมีตำขายด้วย
ใช่ค่ะ
มีหลายตำไหม
มีตำไทยตำปูตำไทยไข่เค็มแล้วก็ตำปลาร้า
อ๋อนอกเหนือจากมีไก่แล้วเนี่ยก็มี
แล้วก็มีลาบมีน้ำตกด้วยค่ะมีข้าวเหนียว
อ๋อมีอาหารอีสานแทบจะทุกชนิด ขอบคุณครับ ข้าวมันไก่เมืองจันทร์
ตัวจริงนะป้า ไปซื้ออะไรอีก นี่เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ไก่ปลอมนะไม่ใช่ไก่จิก ไก่จริงอยู่ตรงนี้อันนี้ไก่ทอด ขอถ่ายหน่อยนะ อันนี้กินไม่ได้นะ ทาโกยากิก็มีนะครับ มีหลายไส้เลย ไส้กรอกแซลมอน ปลาหมึกปูอัด ยำสาหร่ายแม้กระทั่งรสชีส6 ลูก45 บาท8 ลูก55 10 ลูก65ซื้อ10แถม1ด้วย ไข่นกกระทาทอดก็มี35 บาท อันนี้เป็นร้านหอมข้าว ขาหมู สวัสดีจ้าขอพี่ทานหน่อยนะ อุ่นร้อนตลอดร้านนี้ไม่ต้องห่วง มารับประทานและได้ทานร้อนๆแน่นอน ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี มีโปรโมชั่นประจำเดือนนี้ ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงครบ120รับฟรีคูปอง15 บาทเพื่อใช้ครั้งต่อไป อันนี้มะม่วงเทียม
ใช่
โชว์เฉยๆ
ใช่
อันนี้ข้าวเหนียวจริง
ใช่
ขอบคุณครับ ข้างหลังนี้ก็ยังมีที่จอดรถนะครับ จอดได้หลายคัน ที่เห็นข้างบนนั้นก็เป็นทางด่วน ร้านนี้พาสต้าจุฬา ทุกร้านจะสามารถสั่งได้ทางแอปพลิเคชัน ส่งอาหาร ไม่ว่าจะเป็น Grab หรือ Line Man ร้านนี้ขายลูกชิ้น มีเบอร์เกอร์ด้วยเบอร์เกอร์เนื้อย่าง เนื้อย่างเสียบไม้ ลูกชิ้นมีทั้งแบบเนื้อล้วนแล้วก็เอ็น มีขนาดจัมโบ้ด้วย สวัสดีครับ ขายดีไหมพี่
ได้เรื่อยๆครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นร้าน ติดตำแซ่บจี๊ด เห็นชื่อก็บอกแล้วว่าขายอะไร ขายเมนูพวกตำ มีหลากหลายเมนู ตำปูปลาร้าตำไทย ตำลาวตำซั่วตำแตงตำถั่วตำป่า ร้านนี้ชื่อร้านตักข้าวกระด้ง เอ๊ะชื่อแปลกดิ
เดี๋ยวพอเอาหมูชิ้นกล่องใหม่มาใช้ใช่ไหม จะต้องเอาหมูชิ้นที่อยู่ในฟรีซขึ้น มา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมร้านตักข้าวกระด้งครับผม
ตัก
เป็นอาหารตามสั่งง่ายๆมี7ผัด8เนื้อสัตว์ครับทำโดยแม่ครัวสุดสวยของเรา
ครับผม สวยจริงครับ
ครับผมขอบคุณนะครับรสชาติดีครับ ว่างๆแวะมาชิมได้เลย
ทำไมถึงใช้คำว่าอะไรกระด้ง
กระด้งเพราะเราอนุรักษ์ของไทย เราควรจะมีเอกลักษณ์
อ๋อ
ของหนูจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เสิร์ฟใส่กระด้ง
เสิร์ฟใส่กระด้งเรามาเป็นกระด้งกระด้ง
ครับผม
นี่ค่ะ
อ๋อก็เหมือนถาดอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็ข้าวโป่งค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกะเพราถาด
ใช่คล้ายๆกับเพราถาด
แต่อันนี้เรา
เราเปลี่ยนมาเป็นกระด้ง
apply มาใช้ของไทย
ใช่ครับ
กระด้ง เป็นภาชนะไทยนะเฮีย
ใช่ครับผมเป็นภาชนะไทยมีเอกลักษณ์เป็นของไทยอาหารไทยรสเลิศ
ของเฮียมีกี่สาขาครับ
ของเฮียมีจริงๆมีร่วมหุ้นกับเพื่อนครับแต่นี่จะเป็นของเราคนเดียวที่นี่เลยครับมาที่
อ๋อ อ๋อ
Marketplace เทพรักษ์ได้เลยครับผม
ถนนเทพรักษ์นะ
ครับผม
ตอนนี้เดินทางสะดวกด้วย
เดินทางสะดวก
หลังจากที่สะพานข้ามไอ้ถนนพหลเนี่ย
ใช่ครับสามารถตัดออกไปที่วิภาวดีก็ได้
เปิดใช้บริการ วิภาได้เลย
ครับผม
ก็ใครผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนเฮียชื่ออะไรครับผม
เฮียชื่อชัยครับ
เฮียชัยนะ
ครับผม
นอกจากรูปหล่อแล้วยังใจดีด้วย
เอ้ยขอบคุณครับแวะมาชิมได้เลย
ได้ครับผม
ครับผม
มีหลากหลายเมนูเนาะ
ครับผม
อันนี้ปลาดุก
ใช่ครับปลาดุกทอดกรอบ
แสดงว่าปลาดุกทอดกรอบต้องเด็ด
ครับ
เดี๋ยวผมจะมาชิมนะผมขอถ่ายก่อน
ถ่ายได้เลยครับของเรามีเด็ดหลายอย่างครับ
ยังไม่ปิดนะ
ไม่ติดเลยครับ
ก็คือแนวอาหารตามสั่งนะเฮีย
ใช่ครับอาหารตามสั่ง7ผัก8เนื้อสัตว์
เดี๋ยวดูตอนนี้กำลังทำเมนูอะไรครับ
เมนูผัดพริกหยวกค่ะ
อ๋อ
เป็นหมูชิ้นผัดพริกหยวกครับ
หมูชิ้นผักพริกหยวก
เตรียมพริกหยวกแล้ว
ผัดพริกหยวกค่ะ
พริกหยวกพริกหยวกพริกหยวก
หยวกอะคะ
อันนี้มีไข่ด้วย
ใช่ครับ
ไม่อยู่ช่องไหนคะ
อะไรนะ
อยู่ช่องไหนคะยูทูบ
ผมมึงหัดทำ
อ่าค่ะไม่หนูจะได้กดติดตาม
ชื่อแม่หมูคิทเช่น
โอเค หนูได้ติดตามค่ะ
ปกติอะคือแนวทำอาหาร
อ๋อค่ะ
แล้วก็นานๆก็มีออกไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
สแกนเสร็จแล้วเราต้องพูดนะครับ
ขอบคุณมากครับเฮีย
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวมาอุดหนุน
ได้ครับผม
ขนมอร่อยหลังการบินไทยค่ะแวะดูก่อนได้เลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรข้าวตัง
ใช่ค่ะจะมีข้าวแตนมีโรตีมีคองแคงมีปั้นขิบค่ะ
อันนี้ของแข็งนะ
แล้วก็มีเนยกรอบ ตัวนี้จะเป็นคองแคงค่ะ ตัวนี้เป็นกรอบเค็มค่ะ
อันนี้ทองม้วน
แล้วก็จะมีปั้นขิบมีทองม้วนสามรสค่ะ
อันนี้ปั้นสิบ
ใช่ค่ะไส้ปลากระพงพริกไทยดำ
อันนี้ทำเอง
ใช่ค่ะทำเองค่ะ
แบรนด์ชื่ออะไรนะ
เจแจนค่ะ
เจแจนแสดงว่าเจ้าของก็ชื่อคุณเจนกับคุณแจน
ใช่ คุณแจนค่ะตัวเจแล้วก็แจน
อ๋อ คุณแจน
ใช่ค่ะมีห้าสาขา
ที่ไหนมั่งอ่ะ
มีอตกหลังการบินไทยตลาดเอซีสายไหมแล้วก็ตลาดน้ำขวัญเรียมแล้วก็ที่นี่มาร์เก็ตเพลสค่ะ
โอ้โหแต่ละตลาดที่เจแจนขายนี่เรียกว่าตลาดไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
<laughs> อร่อยค่ะขนมอร่อยหลังการบินไทย
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ลูกชิ้นใจแอนระเบิด อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาเนาะ
ปลากับกุ้งครับผม
ปลากับกุ้ง
ครับ
ขายชุดละเท่าไหร่ครับ
จะมีตามไซส์ครับ40 50ครับแล้วก็ 65ใช่ครับชุดเล็ก
สตาร์ทที่ 40 แล้วแพงสุดล่ะ
แพงสุด65ครับ
แพงสุด65 บาท ผ่านมา Market Place เทพรักอย่าลืมอุดหนุนร้านนี้ลูกชิ้นใจแอนนะ
ครับลูกชิ้นใจแอนครับ
ทอดใหม่ๆทุกวันนะ
ใช่ครับทอดใหม่ทุกวันครับ
ไม่มีประเภทแบบ หืนๆแน่นอนน้ำมันเปลี่ยนตลอด
เปลี่ยนตลอดครับผม
เรื่องความกรอบหายห่วง การันตีโดยพ่อค้ารูปหล่อ อันนี้เป็นขนมครกคนรักกัน กำลังทำอะไรอยู่ครับ
หั่นเครื่องขนมครกค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่ อันนี้เป็นไส้อะไรอ่ะเบคอนเหรอ
ไส้มันม่วงจ้ะ
อ๋อมันเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
มองตอนแรกผมนึกว่าหมู
มันม่วง
ปกติมีกี่หน้า
มี8หน้าจ้ะ
8 หน้าเนาะ
ค่ะ มีต้นหอมมีข้าวโพดมีกะทิฟักทองมันม่วงเผือกวุ้นมะพร้าวแล้วก็แห้ว
อะไรขายดีสุด หน้าไหน
กะทิกับต้นหอมจ้ะแล้วก็มีข้าวโพด
กะทิกับต้นหอม เรียกว่า basic
ใช่ค่ะ
นี่ทำใหม่ๆเลยนี่ ขอบคุณครับขายดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม หมูทอดเจ๊จง นี่หน้าตาเจ๊จงบางคนอาจจะไม่รู้จัก
ราคา29 บาทจ้า
กุนเชียงหมูหมูยอชิ้นละ12 บาท
ราคาพอดีนะจ๊ะ
ไส้กรอกรมควันชิ้นละ5 บาท อันนี้ไส้กรอกอันนี้หมูยอกับกุนเชียง หมูทอด มีตับด้วย ตับผัดกระเทียมขีดละ29 บาท3 ชั้นทอดน้ำปลา55พวกหมูฝอยเขาก็มี ตัวนี้โคตรแซ่บ น้ำพริกหมูกระจก หมูหยองก็มี หมูหวานขีดละ50น้ำพริกกุ้งเสียบขีดละ40 บาท หมูฝอยนิ่มขีดละ50หมูเค็ม พนักงานกำลังทอดใหม่ๆเลย อันนี้ทอดเมนูอะไรครับหนุ่ม หมูสามชั้นทอดน้ำปลา อันนี้ก็เป็นอีก เมนูหนึ่งที่ขายดีนะ แต่ปกติแล้วเจ๊จงขายดีทุกเมนูอยู่แล้วล่ะ ขอบคุณครับ ไส้อั่วล้านนาวันนี้น่าจะปิดไปแล้ว ตำนานราดหน้าเฮียอ้วน เชียวชวนชิมด้วยร้านนี้ มีกระเพาะปลาด้วย อันนี้ราดหน้า อะไรขายดีกว่ากันครับหนุ่ม
ไอ้ทุกอย่างครับ
ระหว่างกระเพาะปลากับราดหน้า
ด้านหน้าครับ
ราดหน้าดีกว่าเนาะ
ครับ
เพราะเป็น signature ของร้านเนาะ
ใช่
อันนี้มีกี่สาขารู้ปะ
มีหลายสาขาครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเยอะแค่ไหนครับ
แต่เราว่าเราอยู่ที่นี่
ใช่
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ยำปลาดุกฟูยำขนมจีน เดี๋ยวเอา ปลาดุกฟูมาลองหน่อย
ใส่จานหรือว่านี่คะ
ของโปรดนี่
ใช่เอากลับบ้านเอากลับบ้าน
เอากลับบ้านดีกว่า
ชุดไหนดีคะ
เอาชุดเล็กพอครับ ลองดู
เออลองดูก่อนท่าทางหอมเนาะ
อันนี้น้ำยำ
เออ
ปลาดุกฟูเนี่ยที่เด็ดมันจะอยู่ที่ตัว
น้ำยำ
ปลาดุกแล้วก็น้ำยำ
ใช่
อันนี้ก็ผักที่ใช้ใส่ในยำปลาดุกนะ มีหอมแขก
ส่วนประกอบ
อันนี้เป็น
อันนี้คือปลาส้มแน่เลย
ตั้งโอนะ อันนี้อะไรครับ
ยำขนมจีนค่ะ
อ๋อยำขนมจีนเป็นมะม่วง
เดี๋ยวหนูไปกินเย็นตาโฟนะ
ได้ร้านนี้คือกุ้ยช่ายสวรรค์ มดดำการันตีเนี่ย การันตีความอร่อยโดยมดดำนะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
อันนี้เป็นแบบทอด
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
แบบทอดก็มีหั่นทั้งแบบเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วก็หั่นเล็ก
อันนี้จะเป็น กรอบนอกนุ่มในค่ะ อันนี้จะกรอบแบบเฟรนช์ฟรายอันนี้จะเป็นนึ่งสดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้นึ่งสดแป้งน้อยค่ะ
อันนี้นึ่งสดนะ
ใช่
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ อันนี้จะกรอบแบบเฟรนช์ฟราย
อันนี้กินแล้วจะกินเหมือนเฟรนช์ฟราย
อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะค่ะ
อ๋อนี่เป็นปอเปี๊ยะนะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกมองไกลๆใครไม่รู้นึกว่าขนมถังแตกอยู่นะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้ร้านนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เกตโอชาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น อันนี้กำลังทำเมนูอะไรครับ
ทำเมนูเกาเหลาครับ
เกาเหลา
ใช่ค่ะ
เป็ดย่างตรงเพง น้องเป็ดยืนอาบแดดอยู่เลยนี่ มีหมูกรอบด้วย1 ฟรี 1ข้าวหรือบะหมี่1จานเขามีโปรโมชั่นให้เกี๊ยวน้ำฟรี1ชาม มีซาลาเปาแล้วก็ติ่มซำด้วยร้านนี้ เย็นตาโฟฟ้าผ่า แม่หมูกินอะไรอ่ะ วุ้นเส้นต้มยำ เย็นตาโฟฟ้าผ่าเย็นตาโฟฟ้าผ่าไข่ต้ม ทะเลพิโรธ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสะดุ้งต้มยำไก่เด้ง โหเกี๊ยวทอดนี่ขนกันมาเป็นโรงงานเลย ไม่ได้มีเฉพาะเย็นตาโฟนะเจ๊นะ ข้าวผัดปูก็มีผัดไทยก็มี บะหมี่ไก่อบ เย็นตาโฟผัดแห้งไก่ อันนี้ร้านเสียงเสียง เป็นขายข้าวแห้ง โบราณหวานใจ แห้งคลุกโบราณทรงเครื่องต้มยำทรงเครื่อง เกาเหลา ไข่ก็มีขายไข่ไข่ไข่ ไข่เยี่ยวม้าฟองละ7 บาท ไข่เป็ดไข่ไก่ อันนี้เป็นร้านข้าวแกง ข้าวแกงคุณยาย ต้มข่าไก่แกงส้ม ต้มผักกาดดอง ต้มหน่อไม้ พะโล้ ต้มสายบัว ต้มจืด อันนี้เป็นเขียวหวานไก่ พะแนง พะแนงมีทั้งเนื้อทั้งหมู หลากหลายเมนู ข้าวแกงคุณยาย อย่างเดียว50ราด2อย่าง65 3อย่าง80ใส่ถุงถุงละ70 บาท มีน้ำพริกบริการ พร้อมผัก
ก่อนกลับบ้านในวันที่ไปถ่ายวันนั้นนะครับ พ่อหมีก็แวะอุดหนุนร้าน ตักข้าวกระด้งนะครับ
ปลาดุกผัดพริกแกงนี่มันง่ายนะเพราะว่าปลาดุกเราทอดไปแล้วนะ
ใช่ใช่
เราแค่มาคลุกกับพริกแกง ใส่ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า
ชอบกระชายไหมคะหนูใส่ให้
ฮะ
เฮียชอบกระชายไหม
ได้ใส่หน่อย
ปกติเขาไม่ใส่แต่ว่าหนูว่าเป็นหนูหนูใส่ ลูก
เสร็จเรียบร้อย ง่ายมากเลยเมนูเนี้ย ของพี่เอาไข่ดาวไม่สุก เอ้ยมันมีไข่ดาวไหมเนี่ย
นี่ค่ะ
ก็มี
มีในเซตค่ะ
ในเซ็ตเขาก็จะมีไข่ดาวอยู่ด้วย ไข่ดาวนี่ standby นอนรออยู่แล้วนี่ เอาแบบไม่สุกนะหนู
เอาใบไหนคะ
ไปไหนก็ได้ไม่สุกอ่ะ
ใบนี้ไหม แล้วบอกหนูด้วยนะว่าอร่อย
เรียบร้อย